Car2Day Update
BYD เตรียมเปิดตัว BYD SHARK หก กระบะพวงมาลัยขวาที่แรกของโลกในออสเตรเลีย ดีไซน์ภายนอกกระจังหน้าพร้อมตรา BYD ไฟหน้าและไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี รูปตัว C หลังคารถแบบลอยตัว ติดตั้งราวหลังคาและซันรูฟขนาดใหญ่ บันไดข้าง ดีไซน์กลมกลืนกับคิ้วชายล่างประตู ด้านท้ายไฟ แอล อี ดี แนวตั้ง และลากยาวแนวนอนในชุดกระบะท้าย คิ้วขอบล้อทรงเหลี่ยม ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ภายใน คอนโซลหน้าหุ้มหนังสัมผัส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้าน จอแสดงผลบนคอนโซลหน้า สิบสอง นิ้ว จอมาตรวัดดิจิทัล แอล ซี ดี สิบจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอสัมผัส สิบสองจุดแปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบปลั๊กอินไฮบริดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน แอล เอฟ พี ความจุ ยี่สิบเก้าจุดห้าแปด กิโลวัตต์อาวให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า วิ่งในโหมดไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชาร์จ หนึ่ง ครั้งพร้อมน้ำมัน หนึ่ง ถัง วิ่งไกลกว่า แปดร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ความสามารถในการลากจูงสูงสุด สองพันห้าร้อย กิโลกรัม และน้ำหนักบรรทุกสูงสุด แปดร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม BYD SHARK หก เตรียมเปิดตัวที่ออสเตรเลีย ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้